เราน่าจะเห็นข่าวอะไรบางอย่างแล้วใช่ไหมครับว่า ฟุตบอลไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง เห็นไหมว่าแบบพอจะมีการแข่งขันรายการสำคัญสำคัญน่ะ เราเจอแบบนี้อีกแล้วอ่ะ เราเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่มันที่มันอยู่ดีก็โผล่มา เราจะแข่งบอลโลกอยู่แล้วอ่ะเจอจีนใช่ไหมแต่สุดท้ายเป็นไงครับโอ้โหมีปัญหาบอลลีกจะเลื่อนไม่เลื่อนจะเล่นตามเดิมดีดีหรือเปล่าจนบอกว่าไงจนตัดสินใจว่าโอเคงั้นตามเดิมอย่างนั้นอย่างนี้เตรียมทีมให้ดีที่สุดเพื่อที่จะแข่งกับจีนเป็นไงครับทุกอย่างดูวุ่นวายไปหมดแล้วเราก็บอกว่าฉันจะไปบอลโลกเราจะไปบอลโลกในในช่วงที่แบบมีความวุ่นวายอย่างนี้มีปัญหาแบบนี้แล้วเราคิดว่านี่คือการเตรียมตัวที่ดีที่สุดของเราจริงๆหรือเปล่าก็ไม่ เราสังเกตดิเราเตรียมตัวดีที่สุดดีแค่ไหนก็จะมีปัญหามาตลอดอะ แล้วก็เพราะว่าเราต้องแก้ปัญหาหน้างานตลอดอะมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับที่แบบมีปัญหาก็ต้องแก้ปัญหาแต่มันมากเกินไปและบ่อยเกินไปมันคือเรื่องราวเดิมๆที่เราเห็นซ้ำๆถูกไหม นี่ขนาดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ <laughs> ทุกอย่างดูแบบดูเหมือนจะต้องเข้าทางป่ะดูเหมือนจะต้องมีแรงสนับสนุนมากมายแต่เป็นไงครับ ก็ยังคงมีปัญหาหลายๆอย่างที่แบบดูไม่ค่อยลงตัวมันจะมีเรื่องนี้จนได้แล้วเราเราก็ลองดูผลงานนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเราไม่ต้องแปลกใจนะครับมันเหมือนเป็นเรื่องปกติเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากใน ในวงการบอลไทยอ่ะแล้วสุดท้ายผลเป็นไง ทุกคนลองสังเกตดิมันจบด้วยการเข้าสู่เรื่องเดิมๆเชื่อผมไหมแม้แต่อิชิอินะครับยังบอกเลยนะว่าจากการที่เขาสัมภาษณ์อ่ะเขาบอกเลยนะว่าเขาต้องการผู้เล่นที่เข้าใจกันเข้าใจเกมมากที่สุดแล้วแบบเขาเหมือนกับว่ามั่นใจในการเล่นเข้าใจแผนของเขาเห็นไหมแม้แต่โค้ชอิชิอิเขายังต้องการนักบอลที่แบบ เขาเรียกไงอยู่ด้วยกันมานานเข้าใจเกมเขาไม่สามารถที่จะหาตัวเลือกใหม่ได้หรือทดลองผู้เล่นใหม่ได้และมันไม่ใช่แค่ว่านี่คือรายการสำคัญเขาต้องใช้ผู้เล่นที่แบบที่เขารู้จักดีอยู่แล้วไม่ใช่นะครับแต่เป็นเพราะการเตรียมตัวของเรา ลองคิดดูนะว่าก่อนแข่งอ่ะหรือว่าแบบก่อนหน้านี้มีอะไรมีเกมให้อิชิได้ทดลองผลงานได้ทดลองผู้เล่นหน้าใหม่หรืออะไรหลายๆอย่างนะครับมันก็คงจะไม่เป็นแบบผู้เล่นที่เราอาจจะแบบเอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนเดิมนี่ ทำไมคนนั้นไม่ติดคนนี้ไม่ติดนะครับซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องของความคิดของโค้ชนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าเขาเขาตัดสินใจแบบนั้นเลือกผู้เล่นแบบนั้นไม่เป็นไรนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเห็นไหมแม้แต่โค้ชอิชิอิโค้ชเก่งๆโค้ชญี่ปุ่นนะครับเขายังแบบรู้สึกวุ่นวายรู้สึกว่าว่าแบบ มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่แบบนอกจากคำว่า นอกจากอะไรนอกจากปัญหาด้านแท็กติกหรือวิธีการเล่นฟุตบอลน่ะ มันมีเรื่องราวอื่นที่พ่วงเข้ามาเห็นไหมและที่น่าสนุกคืออะไรรู้ป่ะ เป็นช่วงที่น่าสนุกทุกครั้งถึงแม้ว่าผมจะรู้ว่าผลงานหรือผลการแข่งขันจะเป็นแนวไหนนั่นก็คือการที่เราได้ลุ้นนะว่าการเตรียมตัวอย่างเงี้ยการเตรียมทีมอย่างเงี้ยปัจจัยต่างๆแบบเนี้ย การเตรียมทีมแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเราต้องไม่ลืมนะครับเราตอนเนี้ยเรากำลังมีแนวคิดเหมือนตอนนั้นอีกแล้วเหมือนที่เราแบบเฮ้ยเราเสมอเกาหลีใต้ได้เราอยู่เราเล่นในบ้านของเราตอนนั้นมีโอกาสเสมอเรามีโอกาสสู้เกาหลีใต้ได้เป็นไงครับ สามศูนย์ เราเห็นอะไรไหมเราพบว่าทุกอย่างมันดูดีขึ้น เราเราอะไรอ๋อเชียร์ทีมชาติไทยแต่เป็นไงครับ <laughs> เราสู้อะไรได้บ้างอะ เราเห็นอะไรไหมจีนก็เหมือนกันนะครับอย่าประมาทจีนเรื่องเนี้ยคือเราเราสื่อส่วนใหญ่มักจะแบบแนวคิดว่าโอ้โหจีนไม่มีอะไรนะผู้เล่นที่ชื่ออู่เล่ยคนที่เล่นบอลเก่งๆนะครับคงคงจะแบบ อ่อนไปเยอะหรือ จีนเราสู้ได้เราเคยสู้มาหลายครั้งแล้วมีผู้เล่นเก่งนะเรามี นักบอลเก่งมากมายจีนก็แบบ เราก็คิดว่าสู้ได้อย่างน้อยมันก็ง่ายกว่านู่นนี่นั่นแต่ผมบอกได้เลยนะว่า ทุกครั้งที่เราเจอจีนน่ะ สังเกตไหมเราไม่ได้ชนะจีนแบบ มากมายอะไรขนาดนั้นน่ะจากสถิติอ่ะโอเคอาจจะมีครั้งหนึ่งหรือไม่กี่ครั้งแต่ รายการสำคัญน่ะ รายการสำคัญน่ะ เรามักจะเจออะไรบางอย่างที่ดูเหมือนว่าเราจะก้าวข้ามไม่ผ่านสักทีนะครับมันจะมีเรื่องราวแบบนี้เชื่อผมไหมในวันที่ไทยเจอจีนแบบเช่นพลาดเอง มีปัญหาเกมรับนิดหน่อยหรือว่าแบบ เขาเรียกไงนะ อีกฝ่ายเก่งขึ้นมาซะงั้นอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่อะไรรู้ป่ะทั้งที่เรามีผู้เล่นที่มีคุณภาพมากขึ้นมีประสบการณ์มีโค้ชที่ดี มีการเตรียมตัวที่ดีระดับหนึ่งแล้วแต่เห็นไหมว่ามันไปตันที่ตรงไหนมันไปจบที่ตรงไหนมันแบบมันมันไปต่อไม่ได้ตรงไหนอ่ะแล้วเราก็บอกว่าเราทำเต็มที่แล้วผมว่าจะดีในครั้งต่อไปผมผมผมถามแค่นี้ทุกคนได้ยินมากี่ครั้งแล้วอ่ะ แล้วแล้วอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะ ทุกครั้งที่เราเจอทีมระดับเอเชียทีมใหญ่เรามักจะออกทรงนี้เสมออ่ะ เรามักจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆอ่ะ นี่ยังไม่รวมการจัดการที่แบบยังคงวุ่นวายเป็นเป็นตลอดมานะครับ นี่ยังไม่ถูกยังไม่รวมถึงรากฐานที่เราแบบ ที่เรากำลังสร้างอ่ะแต่มันไม่ถูกสร้างอย่างเต็มที่ที่สุดเนี่ย เจอระดับเอเชียเจอยุโรปก็แค่แบบเหมือนสู้ได้นานขึ้นแต่ว่าเขาก็มีลูกพลิกแพลงสังเกตไหมฟุตบอลสมัยใหม่ฟุตบอลปัจจุบันอ่ะเปลี่ยนแปลงไปมาตลอดเวลาจากที่แบบแบบนั้นมาเป็นแบบนี้ ตำแหน่งนั้นเป็นอย่างนี้ได้แล้วอย่างนี้ดูแบบมันดูพัฒนาตลอดเวลา เราเราก็เราก็คิดว่าเราเก่งขึ้นนะแต่อีกฝ่ายก็เก่งขึ้นด้วยไง นี่ยังไม่รวมเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับที่เราหลายคนเริ่มกลัวเริ่มคิดหนักเรื่องของ เช่นอะไรเวียดนามอินโดอย่างเงี้ย เราเห็นอะไรไหม แล้วมันต่างจากตอนนั้นตอนไหนที่เราคิดว่าน่าจะสู้ได้นะ เออเราว่าเราชนะแต่สุดท้ายเป็นไงมันก็คงไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เห็นไหม เพราะทุกทีมต่างยกระดับขึ้นทุกคนต่างก้าวคนละก้าวอ่ะแบบทีมชาติไทยก้าวไปหนึ่งก้าวเวียดนามอินโด ก้าวไปหนึ่งก้าว ส่วนทีมระดับเอเชียเป็นไงครับอาจจะก้าวไปหนึ่งก้าว หรือสองก้าวนำหน้าเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยสังเกตไหมทำไมเราพัฒนาขึ้นทุกปีเป็นหลายปีหลายสิบปีแล้วอ่ะแต่ทำไมเขายังคงเหนือกว่า นอกจากเราไม่จริงจังแล้วเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรรู้ป่ะ มันเกิดจาก การที่เราอ่ะไม่เคยเอาตรงนี้มาพัฒนาอย่างจริงจัง เรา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 รู้ปัญหารู้ป่ะปัญหาของทีมชาติไทยคืออะไรอ่ะ ผมคิดผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อ่ะ ลูกกลางอากาศพลาดง่าย เล่นจังหวะเดียวไม่เก่ง ใช้ใช้อะไรนะหลายจังหวะชอบส่งขึ้นหลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะพัฒนายังไงอ่ะ ไม่ต้องบอกผมเลยนะว่าอ๋อเกมจริงมันยากมันอย่างนั้นอย่างงี้นั่นแหละคือ สาเหตุเลย สาเหตุของความยาก สาเหตุของความยากที่ที่เราบอกมาเป็นปัญหาเราทำเต็มที่แล้วก็มันมันก็ต้องเต็มที่แล้วแค่นั้นน่ะก็มันได้แค่นั้นก็เพราะถูกสร้างมาแค่นั้นน่ะ ในขณะที่เราคิดว่าเราจะเก็บสามแต้มจากจีนนะครับ จีนก็คิดจะเก็บสามแต้มจากเราเพื่อเข้ารอบเช่นกัน เพราะต่อไปเขาต้องไปเจอใครอ่ะ เจอเกาหลีใต้อย่างเงี้ยใช่ไหม เขาแค่แพ้ให้น้อยกว่าเราเขาก็แบบ สบายแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องมั่นใจที่จะเอาชนะเราด้วยในบ้านเขาอีกอย่างเงี้ย ตกลงแล้วแล้วแล้วใครที่ได้เปรียบอย่างเงี้ย ก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงผมเคยเจอเหตุการณ์นี้หลายครั้งแล้วครับหลายคนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันมันน่าลุ้นน่าตื่นเต้นใช่ไหมผมยกตัวอย่างสักสองสามเหตุการณ์นะครับ ตอนที่เราเจออะไร ตอนที่เราเจอเกาหลีใต้ล่าสุดน่ะ ในบ้านน่ะ ในบ้านเราอะ เราคิดว่าเราจะเสมอเขาได้ใช่ไหมเราเอออย่างน้อยยิงคืนมาสักลูกนึงอะไรอย่างเงี้ยเราน่าจะสู้ได้บ้างเป็นไงครับ <laughs> โดนเขากดอยู่ฝั่งเดียว เรารู้สึกเป็นไงล่ะ หรือไม่แต่นะครับ ตอนที่เราเล่นกับจีนในบ้านเราอ่ะ อ้ออืมเราจะต้องแบบ ชนะเรามีโอกาสสูงเล่นในบ้านเราเสียงเชียร์ความกดดันต่างๆจีนก็ต้องระวัง แล้วเป็นไงครับ ผลการแข่งขัน หลายคนก็จะบอกว่าเออเป็นเพราะโค้ชเป็นเพราะอย่างนั้นงี้เพราะเราพลาดเอง เราเห็นไหมหลายสิ่งหลายอย่างมันดูมีเหตุผลที่ทำให้เราไม่ไปต่ออ่ะ จีนได้ยิงประตูเรานะครับ โอเคละเราจะครองบอลได้มากกว่านู่นนี่นั่นมีโอกาสทำประตูแต่อย่าลืมนะเขาก็สวนมาได้ยิงสวนมาได้ยิงเหมือนกัน ดังนั้นเกมในวันนั้นน่ะจะเป็นเกมที่แลกกันนะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าจะเป็นเกมที่แลกกัน เพราะต่างคนต่างต้องการแต้มถูกไหม ทุกคนทุกคนรู้ว่าจะไปเจออะไรในครั้งต่อไป แต่ทีมชาติไทยอาจจะง่ายกว่าหน่อยเพราะไปเจอสิงคโปร์ในนัดสุดท้ายแต่แบบการตีสามแต้มอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะเห็นอะไรบางอย่างถูกไหม ว่าโอ้โหนี่นี่ขนาดยังไม่เจอทีมในบอลโลกนะ เรายังเรายังขนาดเนี้ย ผมจำที่อาจารย์ผมได้อาจารย์ผมบอกได้นะว่าเฮ้ย แบบไปรายการใหญ่ๆอ่ะ มันไปง่ายมากอารมณ์แบบว่าไงไปบอลโลกอะไปง่ายไปได้นะ แต่ไปแล้วสู้ได้หรือเปล่า อาจารย์ผมเน้นคำนี้เลยนะครับ ไปอะไปได้ แต่ไปแล้วอะสู้ได้หรือเปล่า เพราะมันบ่งบอกเลยนะว่าเรามีอะไรไปสู้เขา โอเคละในเรื่องของการไปบอลโลกโอ้ทีมชาติไทยไปบอลโลกครั้งแรกสื่อตีกระแส เศรษฐกิจถูกกระตุ้นนู่นนี่นั่น ทุกอย่างเหมือนจะดีขึ้นนะครับ แต่นะครับอย่าลืมว่าเราไปได้ ด้วยความกระท่อนกระแท่นอย่างเงี้ยเหรอ แล้วไปได้เราไปเจออะไรแบบเราจะสู้เขาด้วยยังไงแล้วก็ไปคิดหน้างานอีกทีนึง มันต้องคิดมาล่วงหน้าแล้วมันต้องวางแผนล่วงหน้าเฮ้ยเนี่ยฉันจะไปบอลโลกให้ได้ ฉันจะเอาสิ่งนี้ไปสู้กับทีมระดับระดับยุโรประดับโลกนะครับผมจะเอาง่ายๆทีมชาติไทย ไปบอลโลกอ่ะไปเจอสักสองทีม ไปเจออะไรดี อ่ะไปเจออุรุกวัยกับ <laughs> โปรตุเกสอย่างเงี้ยหรือไปเจออาร์เจนตินานะครับ <laughs> แล้วเราจะสู้ยังไงอ่ะนอกว่า ไม่ต้องบอกเลยนะครับหาประสบการณ์อย่างเดียวอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เราจะให้กำลังใจนักบอลหรือพวกเขา แต่ในระยะยาวอ่ะเราได้ข้อมูลอะไรนะครับ เราได้ข้อมูลอะไรที่จะแบบสู้เขาได้ แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดครั้งต่อไปเราไม่ได้ไปบอลโลกอ่ะ เราเห็นอะไรไหม เรา <laughs> อาจารย์ผมถึงบอกไงว่า เฮ้ยไปบอลโลกไปได้ แต่ไปแล้วอ่ะ สู้เขาด้วยยังไง มีปัจจัยอะไร แค่อะไรแค่จะไปบอลโลกยังเจอสองปัจจัยหลักๆที่เห็นตามข่าวนะครับยังไม่รู้ยังไม่เห็นเบื้องลึกอีกนะ ตามข่าวก็คือการจัดโปรแกรมการแข่งขันที่ที่ไม่สอดคล้อง อย่าแล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของ ความผิดพลาดที่ยังคงต้องแก้ไขต่อไปสำหรับทีมชาติไทย